สวัสดีนะครับ ผมช่างเสนะครับ วันนี้ก็พา เดี๋ยวจะพามาทำ ดำยิงนะครับ เพราะว่านี่ก็เข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ นะครับ นี่ก็เข้าหน้าร้อนแล้ว เดี๋ยวเพราะว่าผมก็ ยังยังไม่เคยทำเนาะดำดำยิงเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาลอง นะครับ จะมาลองดู นะครับก็นี่จะเป็น ก็ทำทำก็ทำอยู่แบบว่าทำใช้เองแบบ แบบปกติทั่วไปนะยังไม่เคยทำแบบไกโยง ทีนี้ก็ จะมาลองทำมาลองฝึกทำดำยิงแบบแบบไกโยงของผมจะจะเอา ประมาณเก้าสิบเซนนะผมจะทำปืนตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยเก้าสิบเซนเดี๋ยวผมพามาดู นะครับ แล้วก็จะบอกวิธีการทำอันดับแรกจนถึงแบบ จนจบจนจบงานเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย คลิปนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะมันจะอาจจะใช้เวลาสัก หลายวันอยู่พอสมควรเดี๋ยวผมจะ ถ่ายถ่ายวันละน้อยวันละน้อยเดี๋ยวผมมาตัดต่อรวมกันให้ดูเนาะ นะครับ ว่า เวลาตอนมันเสร็จนะมันจะเป็นแบบไหนนะครับ มันจะออกมาแล้วก็วิธีทำไกโยง นะครับ แนะนำให้ทำ ทำง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวผมผมแนะนำวิธีทำให้นะครับ เดี๋ยวผม พามาดู นะครับ อันดับแรกเราก็วาดหาไม้มาเนี่ยแผ่นหนึ่ง นะครับ เราก็หาไม้มาแผ่นหนึ่งนะครับ หาไม้มาแผ่นหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูแบบวาดแบบไหน เดี๋ยวผมขอเตรียมสถานที่แป๊บ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เพราะว่าผมมีตัวตัวเก่าแต่มันยาวมันแบบ เวลาดำแล้วมันดำยากผมเดี๋ยวให้ดูตัวเก่า เดี๋ยวผมให้ดูตัวเก่าผมนะมันดำแล้วมันดำยากมันยาวมันไม่ใช่กระโยง นี่ครับ อันที่ผมเคยใช้ดำ เนี่ยเนาะ นี่ครับตัวนี้ จะเป็นแบบนี้ผมจะใส่เป็นแบบ สล็อตใส่ยางผมจะใส่โอ้ใส่เยอะครับ ผมสล็อตไว้ข้างละแปดเส้นนะครับ ใส่ไว้ข้างละแปดเส้น ยิงทีนี้โหปากสั่นนะครับ แต่ผมก็ใส่ไม่ได้เยอะแล้วครับใส่แค่ สี่ห้าเส้นนะครับประมาณนี้แต่เวลายิงมันยาวนะให้ดูนี่ เห็นไหม ถ้าเราจับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเราจับแบบนี้นะครับนี่มันมันยื่นออกไปนะครับนี่ ขนาดสุดแขนผมยังไม่ถึงปลายนะครับ ถ้าเราถือแบบนี้ขนาดผมจับแนบข้างแบบนี้เนาะมันไกล นะครับแล้วก็ที่ผมจะยิงส่วนมากก็คือจะจับแบบนี้ นะครับเอาโลดนี่นะครับมือมือมือจะอยู่แบบนี้ นะครับนิ้วนะครับนิ้วโป้งจะอยู่ตรงกงไกนะครับ จะอยู่แบบนี้นะครับ ไปแบบนี้โอ้โหมันลำบากเนาะนะครับมันไปแบบนี้มันลำบากหน่อย นะครับถ้าจะไปยื่นออกไปยิงแบบนี้โอ้โห แถวบ้านไม่ได้กินแน่นอนไม่ได้กินรับประกันเลยครับถ้าเห็นปลาแล้วยื่นออกไปแบบนี้นะไม่ได้กินนะครับ ก็คือเราต้องซ่อนปลายเราต้องซ่อนปลายตัวดำยิงให้มากที่สุดก็คืออยู่ใกล้ๆหน้าเราประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับมันจะอยู่ประมาณนี้ถ้าเราเห็นนะก็เราก็ ดูท่าทางมันครับถ้ามันหันหน้าออกหนีปุ๊บก็กดเลยนะครับ แต่ทีนี้มันทำยากผมก็เลยจะมาทำเป็น ผมจะเอาอะไรตัวเดิม ลูกตัวนี้เป็นลูกเจ็ดมิล นะลูกตัวนี้ลูกขนาดเจ็ดมิล นะลูกเจ็ดมิลไอ้เหล็กเหล็กเหล็ก เหล็กที่ทำลูกดอกนี่ผมผมมีขายอยู่นะเจ็ดมิลในร้านมีอยู่นะครับ แต่ผมจะเอาลูกดอก เอาไกแล้วก็เอาเชือกพวกนี้จะเอาอะไรเดิมแต่มาทำเป็นไกโยงนะครับทีนี้ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ความยาวก็ความยาวเท่าเดิมแต่ว่า เวลาเราจับมันจะง่ายขึ้นเห็นไหม ปกติเราจะจับฝั่งนี้เนาะ นี่ครับเลื่อนมาอยู่นี่เลย เห็นไหมเลื่อนมันอยู่ด้านหน้านี่เลยที่จับ นะครับเดี๋ยวก็ความยาวก็ต้องตัดขึ้นรูปอีกทีหนึ่งว่าแล้วเราก็มาจับดู ว่ามันจะยาวเกินไหมตอนที่ผมวาดรูปนี้ผมลองวัดดูแล้วทั้งหมดมันยาวเก้าสิบห้าเซน เนาะถ้านานาท่านไหนอยากได้แบบว่าสั้นๆก็แล้วแต่เนาะอยากได้สั้นได้ยาวก็ตามชอบเลยแต่ผมจะไม่เอาร่องนิ้วเพราะว่าไม่ได้กำอยู่เนาะ ไม่ค่อยได้กำเท่าไหร่ก็จะเอาเป็นแบบเรียบๆมาเลยลองดูอันแรก ตรงนี้ก็ที่ใส่ยางนี่ก็กงไกนะครับ นะครับไกมันจะโยงมานี่นะครับไกมันจะอยู่นี่นะครับทีนี้ นะ ไอตัวเนี้ย นะครับ ตัวไกเนี้ยตัวไกนี้มันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ นะครับ แล้วก็ขาไกเนี่ยนะครับขาไกนี้มันจะมาอยู่ตรงนี้ เนาะมันจะอยู่ด้านหน้า จะอยู่ด้านหน้านะครับมันจะโยงนะครับทีนี้ แบบนี้นะนะก็ถ้าอยากทำเองก็ขึ้นรูป วาดขึ้นรูปแบบนี้เลย ก็ดูได้นะครับวาดขึ้นรูปหรือชอบแบบไหนก็วาดปุ๊บแล้วก็เจาะรูนะครับเดี๋ยวผมขอเจาะรูแป๊บนึงครับ นะครับ เจาะปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับผม นี่ครับ ก็เสร็จ ขึ้นรูป สีไม้จะเป็นสีนี้เลยครับ ไม้ประดู่จะแดงแบบนี้นี่ครับ ขึ้นรูปเสร็จแล้ว ครับก็ต้องดูก่อนว่า นะครับความยาว ตัวนี้มันยาวเก้าสิบเซนเนาะ ยาวเก้าสิบเซนอาจจะตัด ถ้ามันยาวเกินก็มันก็จะได้พอดีครับทีนี้เห็นไหม เราจับนี่ นะครับเรามือแล้วก็จับแบบนี้เราดำนะครับ เราสามารถยืดได้นะครับเราก็ยิงง่ายไงประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปลายลูกดอกก็จะอยู่ประมาณนี้ เราก็จับประมาณนี้ครับนี่ นี่ มันก็ยิงง่ายเหมือนมันสั้นนะครับทีนี้เนาะ เราก็ยิงง่าย นะครับ นี่ ประมาณนี้นะนี่ ยิงง่ายนะครับจะอยู่ท่านี้เลยทีนี้ แจ๋วเลยนะครับรอดู ก็เดี๋ยวรอดู ทีนี้ผมจะ ขึ้นรูปเสร็จ นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปเสร็จก็เดี๋ยวจะพาทำไกนะครับ ก็ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะครับ อี พี หน้า อี พี สอง เดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นไว้ตัวนี้คือ อี พี หนึ่งนะการทำการทำไอ้ ดำยิงนะปืนดำยิง นะปืนยิงใต้น้ำนะปืนดำยิงเดี๋ยวผมขึ้นตัวนี้เป็น อี พี แรก อี พี ที่หนึ่งนะครับตัวนี้ก็คือจะขึ้นรูปให้ดูนะประมาณนี้ ถ้านานาจะเอาไปทำขึ้นรูปก็วัดเนี่ยตามแบบผมนี่เลยนะ นะครับหรือนานาชอบเป็นทรงอีกทรงไหนก็ทำได้เลยประมาณนี้ นะครับ ก็ตัดเลยอยากได้ขนาดเท่าไหร่หกสิบเซนเจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนเก้าสิบห้า เก้าสิบหรือหนึ่งเมตรก็ได้เลยนะครับตามแบบที่นานาอยากได้กันเลย นะครับเดี๋ยววิธีทำไกเดี๋ยวผมก็ ไปต่อกัน อี พี ที่สองนะครับ เดี๋ยวไปต่อกัน อี พี ที่สองก็คือให้นานาหาตัวไกมาตัวหนึ่ง นะครับ นะครับให้นานาซื้อไกมา เนาะ นะครับซื้อไกมาก็คือเอาเป็นไกเหล็กก็ได้เป็นไก ไกเหล็กไกเลดก็ได้เอาไกมาตัวหนึ่งเดี๋ยวผมพาทำเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำตัวนี้ก็คือลูก บอกลูกค้าก่อนตัวนี้คือ ลูกมันใหญ่ขนาดเจ็ดมิลเจ็ดมิลแปดมิล ไกไกที่ผมใช้ตัวนี้นะครับมันจะเป็นไกยิงหนู นะครับไกยิงหนูลูกไม้ นะ ไกยิงหนูลูกไม้นะครับที่เอามาใช้เนี่ยนะครับเพราะว่ามันมันตัวใหญ่นะครับมันตัวใหญ่ แต่ถ้าเป็นไกปืนยิงปลามันจะใส่ลูกดอกได้แค่ห้ามิลนะครับนะนะจำไว้นะ ถ้าไกปืนยิงปลาก็คือจะใส่ลูกดอกแค่ห้ามิลใหญ่สุดนะครับห้ามิล แต่ถ้าเป็นไกยิงหนูนะครับใหญ่สุดก็คือสิบมิล นะครับลูกใหญ่สุดสิบมิลก็คือส่วนมากก็ผมใช้ใหญ่สุดแล้วเนี่ยครับนี่ก็ ใหญ่ประมาณเท่าปากกานะปากกาเลเซอร์เท่าปากกาเลเซอร์นะครับตัวนี้เจ็ดมิล ก็เลยต้องได้ใช้เป็นไกยิงหนู นะครับ แต่ถ้านานะจะ เอานะครับก็คือหาไกมาตัวหนึ่งว่าลูกดอกเราขนาดเท่าไหร่ที่เราจะใช้นะครับ ถ้าลูกดอกห้ามิลก็เอาไกยิงปลาปกตินะครับมาแบบนี้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาทำนะครับในเป็น อี พี ที่ อี พี ที่สอง นะครับเดี๋ยวผมพาทำ อี พี ที่สองนะครับไกปืนยิงปลาไกโยง นะครับ นะครับไกจะอยู่นี่ นะครับ ไกจะอยู่ตรงท้ายเนี่ยครับนี่ครับ นะครับไกจะอยู่ตรงท้าย ตรงนี้ มันจะโยงมานี่ครับ โยงมาตรงลั่นไกเราจะอยู่นี่ทีนี้นะครับ เราลั่นไกอยู่ตรงนี้ นะครับ ขึ้นยางนะครับเดี๋ยว ทำตัวต่อแล้วขึ้นยาง ขำท้องขึ้นนะครับขึ้นยางมา ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี ที่สองนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ อี พี แรก คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ผมก็ต้องไปขอขัดขึ้นรูปก่อนเดี๋ยวมาต่อกัน อี พี ที่สองแล้วก็พร้อมกับ พร้อมกับวิธีทำไกโยงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ